เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน map Adustytrip อีกแล้ว ซึ่งมันมีอัปเดตมาใหม่นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็มากับน้องชายของผมนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราจะไปเป็นคนเก็บขยะในเกม Adustytrip นั่นเองนะครับผม ดูกันว่าเราจะสามารถเก็บขยะไปขายให้ลุงแดนได้มากแค่ไหน ลุงแดนก็คือแบบคนที่อัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นร้านขายของเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับผม โอเค ตอนนี้เราเข้าเกมแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดโหมด Fast Speed ทำรถให้เสร็จนะครับผม ไปกันเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็ซ่อมรถ เอ้ยไม่ใช่ ประกอบรถเสร็จแล้วนะ นี่ และนี่ก็คือล้อสำหรับเปลี่ยนฉุกเฉินนะ เผื่อเกิดอุบัติเหตุอะไร ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยครับผม เดินออกเดินทางกันอีกเหมือนเดิมนะครับผม ไปฮะ ดูครับ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เหมือนเราจะเจอบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเก็บของกันก่อน เดี๋ยวปล้นสะดมก่อน
เฮ้ย
โอเค
บ้านแปลก
ปึ๊บ
บ้านมันหายเหรอ
เฮ้ย ทำไมบ้านมันแปลกๆอะเนี่ย <laughs> หลังคาพังเหรอ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห แล้วของยังบักอะ <laughs> อันนี้มีแก๊ส โอเค เดี๋ยวเราไปเติมรถ เฮ้ย มาระวัง โอเค ตอนนี้เราก็เก็บของได้แล้ว เก็บของครบแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาลุงแดนกัน เดี๋ยวไปขายของนะ เดี๋ยวดูก่อน และนี่ก็คือสภาพบ้านที่เราเอาของมานะครับ อันนี้ก็คือสภาพบ้านที่แบบโดนพายุทอร์นาโดถล่ม ฝนตกกระหน่ำไฟไหม้ แล้วก็ดินถล่มแผ่นดินไหว บ้านถึงจะได้เป็นสภาพอย่างนี้นะครับ โอ้โห แยก แยกกันเลย และอันนี้ก็คืออะไรไม่รู้นะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ ไปดูกันว่าเราจะถึงร้านลุงแดนก่อนหรือว่าจะถึงบ้านหลังใหม่ก่อนนะชิปแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เออ ตอนนี้มีแค่แรงเฉื่อยแล้วเนี่ย
ซ้ายมีบ้านไหม
<laughs> ใช่ใช่ ขอเถอะ อะไรวะน่ะ โอ้ชอบลุงแดน
เอ้ย
<laughs> โอ้โห แล้วไม่มีของขายแล้ว น้ำมันก็หมด ลุงแดน
โรงแรมเบี้ยว
ลุงแดนต้องช่วยแล้วล่ะ
ไม่มีนั่นอยู่อะ
ไปลุงแดนไม่ขายน้ำมันเลยเหรอ
ไข่ล้อไหม
เออรอรอไปขายกัน
มันเลื่อนรถละ
แย่แล้วค่า
มีกระเทียมอยู่กระเทียม
ค่าความหิว โอ้ได้สอง <laughs> ถามจริง
My God
กระเทียมเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ก็ได้ที่ก่อนเพิ่มความ
โอ้แปดมีแค่ห้า <laughs> เอ้ย
<laughs>
อะไรวะ
เนี่ยเราของมา
ใช่เหรอยังไม่ได้หยิบเลยนะ
มันกระเด็นออกมา
โอ้โหของมันแค่กระเด็นออกมาเฉย เกิน
ไม่เลย
<laughs> ยังไม่ได้ขโมยเลยลุงแม่งโหดเกิน โอ้โหยิงไม่ยั้งเปลี่ยนแม็กแล้วมันยังยิงต่ออีก มามาเดี๋ยวเราเอาใหม่อีกรอบนะทุกคนเมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อยของกระเด็นออกจากร้านลุงแดนยิงไม่ยั้งเลยโอ้โหใส่หมดแม็ก เดี๋ยวรอบนี้เราแก้ตัวรอบนี้เราแก้ตัว
เฮ้ย นี่หว่า ดูฉัน
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะโดนโจมตี
ฟาร์ม
พระจันทร์เหรอ พระจันทร์พระจันทร์อะไรวะน่ะ พระจันทร์อะไรวะ <laughs> สุริยุอ๋อสุริยุปราคา โดน damage ด้วย นึกว่าตอนกลางคืน โอเคหายแล้ว
เพราะว่ามีแท้งฟาร์มอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมันยังโจมตีอยู่ โอเคโอ้ยมันมีอันใหม่ด้วยเว้ยทุกคนเราเพิ่งรู้ โอ้โหแล้วมันกันหน้าทางเลยอะ <laughs> ขอเข้าไปได้ไหม โอ้โห อัดอัดกันแน่นเลยเฮ้ยมีเครื่องยนต์อยู่ สวยเลย นี่แหละที่จะช่วยให้เรา ขนของได้เฮ้ยมามามาระวังมาระวัง มาเอาได้ไหม วิ่งวิ่ง
อ๋อ
เชี่ย
ของไม่ติดเลยปะ
ไม่รู้อ่ะโอ้ย แล้วดูพวกมันทำดี จะเข้าไปเอาไงเนี่ย
มีรีไวซ์ฟรีอยู่
นั่นมี ซี โฟร์ อยู่อะ
ขายไปแล้วถ้ามันโดนเอ็มยูแทนห้า
เฮ้ยมาไหมเรามายืนรอตรงนี้ได้ปะ
ได้
เออยืน
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยว
เฮ้ย มันตีด้วยเหรอวะ
อะไรเลย ตีตี
โอ้ยติดไอ้ตรงประตูเนี่ย
อยู่ตรงนี้สองตัวเห็นหมวกอยู่
โอเค
เดินไปแล้ว
ระเบิดละระเบิดแล้ววางระเบิดละมามาออกมามาออกมา เออเรียบร้อยแต่ต้องระวังไอ้ตัวตรงประตูนะมันโจมตี
แจ๊
ฮ่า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 ตายซะ ไอ้พวกซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินไปไหนล่ะเนี่ย แป๊บนึงต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ก่อน โอ้โหมันมี water แก๊ส อะไรวะเนี่ย
ไม่มีน้ำมันอ่ะ
ไม่มี oil เลย
เฮ้ยซ้ายมี ซ้ายมี เอ้ยขวามีว่ะข้างหน้าเอ้ยซ้ายมีว่ะ ซ้ายหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ย โหดเกินลูกพี่
ปืนปืน
จริงมันเฮ้ยหลังร้านมีอีกเฮ้ยเครื่องยนต์ วี แปด สวย มีดีเซลอยู่นิดนึง
แตกหมด
สวย
ดูแล
ตอนนี้ปัญหาเราน่าจะอยู่ที่ ดีเซลละ เฮ้ยอันนี้ oil สี่เลยสวยเลย
ของกินเต็ม เฮ้ยฝา
เก็บเลย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่มีเหรอข้างในไม่มีตัว
เฮ้ยสวย
มีไดนาไมต์ มีอะไรเนี่ยไฟ เฮ้ยมีปืนอีกเพียบเลย
สวยเลย
เฮ้ย เครื่องยนต์ เฮ้ยไอ้เครื่องยนต์นี้ใช้ได้ มีดีเซลปะมีแต่ water เฮ้ยดีเซลนี่ไง หกลิตรเลย
สวยสวย เนี่ย
แล้วน่าจะใช้ขนของได้ละ
ใช่
นี่นี่ นี่แหละ จะขนของได้หมดเฮ้ยมาตรงนี้มีกองเหรียญ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ โคตรเยอะ แล้วว่าอาหารนั้นจะขายให้มันดี
โอเคเรียบร้อย มามาเริ่มขนของกันเลย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยมามามาลองลอง
เฮ้ยมีตัวตรงไหนวะเนี่ย
แม่งวิ่งกลับมาว่ะ เฮ้ย น้ำมันระเบิด ไม่ดีเซล
ใช่เหรอ
ไม่
อะไรวะ
พี่ยิงไปโดนนะดิ ไอ้เหี้ย ดีเซล
ไม
เห่ลือแค่สามจุดสามลิตรเลยอ่ะ เฮ้ย ลืมไปว่ายิงไม่ได้ ถ้ายิงโดนแล้วแม่งไอ้นี่ โอ้โห
ระเบิดเลย
เมื่อกี้กดไม่ยั้งเลยด้วย แม่ง ตอนนี้ยังไม่เจอร้านลุงแดนเลยเนี่ย สองพันแล้วเนี่ย เฮ้ย ข้างหน้า ซ้ายมืออาจจะเป็นร้านลุงแดนก็เป็นได้
เฮ้ยยังไงแบบเองเลย
หรือเปล่า ไม่น่าใช่ละ
ใช่
เฮ้ย โอ้โห แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้
รังผึ้ง และนี่คืออะไร สภาพบ้าน บักขั้นสุด เฮ้ย เจน
มีอะไรติดหน้าด้วยเมื่อกี้
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งลาย เรียบร้อย
มันตี้เหรอ
หมดตี้ จัดการขั้นเด็ดขาด
โอเค
ไหนดู โอ้โห ถังน้ำมันอย่างเยอะ มีดีเซลบ้างไหม มีอยู่ มีอยู่
แกนี่ต้องเป็นดีเซลใช่ไหม
ใช่ ต้องเอาล้อมาก่อน อืม เสียงอย่างไพเราะ ไปกันเลยฮะ โอ้โห อย่างเร็วจี เร็วจีเลย โคตรแรง โคตรแรง เฮ้ย ข้างหน้า หวังว่าจะเป็นร้านลุงแดนนะ
ไม่น่าใช่
เพราะน้ำมันหมดแล้วตอนนี้
เฮ้ย ร้านลุงปะวะ โอ้โหไม่ใช่
แล้วมันคืออะไรวะเนี่ย
ใครเนี่ย
แย่ละ ขอให้มีดีเซลด้วยเถอะ โอ้โห โล่งโจ้ง
<laughs>
เจริญละ
เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยดีเซล
หมดแล้ว
อ้าว
แย่แล้วทุกคนตอนนี้ฝนตกแล้ว แต่น้ำมันเราหมดและยังไม่ถึงร้านลุงแดนเลย โอ้โห แย่ละ ตอนนี้ผมพยายามเข็นรถไปอยู่ แบบสู้ชีวิต ลำบากลำบนจริงๆนะครับชีวิต เฮ้ย ฟ้าผ่า ฟ้าผ่ารถ โอ้โห ไม่นะ
เอ๊ะทำไมเป็นงั้นวะไม่เอ็นวะ
รถผม เฮ้ย
รถบวม
โอ้โห อะไรวะเนี่ย พังหมดเลย อื้อหือ อะไรทุกคนดูเหมือนแล้วเราจะต้องจบสำหรับ อี พี นี้ได้เท่านี้นะครับทุกคนสำหรับร้านลุงแดนเราก็ไปได้เยือนมาเพียงแค่ครั้งเดียว สุดยอดจริงๆ แล้ว อี พี นี้จบเพียงเท่านี้ครับผม เฮ้ยกระจุยกระจาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับไปเจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย